สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับหน่วยบน4สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับหน่วยบน4สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ทั้ง4สูตรนี่ก็เป็นสูตรเดิมของเราท่านผู้ชม ต้องบอกว่าเดินดีนะท่านผู้ชมนะสถิติที่ผมมาให้ชมนี่26งวดแล้วนะท่านผู้ชม ก็ทั้ง4สูตรนี่ยังไม่หลุดท่านผู้ชมนะ ส่วนสูตรที่หลุดนั้นผมก็พักสูตรไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็เราใช้4สูตรนี้เป็นสูตรหลักนะครับ ก็เรามาดูเลยนะครับสูตรแรกนะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรเดิมนะใช้100บนบวก2คงที่ท่านผู้ชม สูตรที่2ก็เป็นสูตรเดิมของเรานะ100บนบวกหน่วยล่างคูณ2นะครับ แล้วก็บวก1คงที่ สูตรที่3ท่านผู้ชมก็เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้มาใหม่นะสูตร3สูตร4นี้แต่ว่า งวดที่ผ่านมาก็เอาลงให้ไปแล้วนะก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ก็2สูตรนี้เอาลงเพิ่มเติมให้ก็เลยใช้เป็นชื่อว่าสูตรใหม่จะได้จำได้ท่านผู้ชม2สูตรแรกเป็นสูตรเก่านะครับสูตรที่3สูตรใช้100บนคูณ3บวกหน่วยล่างคูณ2บวก9คงที่ สูตรที่4ใช้พันบวก100บน บวก5คงที่นะครับ ท่านผู้ชมสถิติของทั้งสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4เนี่ย26งวด ดับเอาอยู่หมดเลยนะท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่า ไว้ใจได้นะท่านผู้ชมนะถือว่าเดินดีอยู่แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ายังไม่หลุดเลยท่านผู้ชมสูตรที่ไม่หลุดนี่รอวันหลุดอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมนี่แหละคือ สิ่งที่เราเป็นห่วงนะท่านผู้ชมนะไม่รู้จะหลุดวันไหนนะถึงแม้จะเดินดีก็ตามนะ ก็ ผมใช้สถิติงวดที่ออก478เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม เรามาดูสถิติทีเดียวเลยนะครับแล้วค่อยมาคำนวณนะท่านผู้ชมนะ ทั้ง4สูตรนี่เดินดีมากท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะงวดนี้เป็นงวดที่27นะ26งวดที่ผ่านมานี่ดับเอาอยู่หมดเลยครับ เรามาดูสถิติกันเลย1ถึง4ท่านผู้ชมสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4นะ งวดนี้ผมก็มั่นใจว่าน่าจะดับเอาอยู่ท่านผู้ชมตามสูตรนะครับ มันไม่ใช่แค่เฉพาะ4สูตรนี้นะท่านผู้ชมนะสูตรดับหน่วยบนผมอีกหลายสูตรนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ตรงกันท่านผู้ชมแต่มีบางสูตรที่ผม หมายเหตุไว้อยู่ท่านผู้ชมมันก็ไปชนกับเด่นด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมว่าตัวไหนควรจะระวังนะครับ หลัก10นั้นน่าจะเอาอยู่นะท่านผู้ชมดับ4สูตร คลิปก่อนหน้าที่ผมเอาลงให้ท่านผู้ชมนะครับ ดับ3กับ7ท่านผู้ชมดับ2ตัวนะ3ดับ2สูตร7ก็ดับ2สูตร น่าจะเอาอยู่สำหรับดับ10บน4สูตรหลักทีนี้ หน่วยบน4สูตรนี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าดับตัวไหนแล้วจะเอาอยู่ไหมนะ เนี่ยท่านผู้ชมครับ เรามาดูงวดที่ผ่านมานะงวดที่26นะเนี่ยท่านผู้ชม ออก6 6 2ออก6 6 2นะครับ สูตรที่1นะดับ หน่วยบนสูตรที่1เราให้ดับ8สูตร2ให้ดับ5สูตรที่3ก็ให้ดับ5แล้วก็ สูตรที่4ก็ให้ดับ5นะท่านผู้ชมนะ ทั้ง4สูตรนี่หลักหน่วยก็คือ2นะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะ ดับหน่วย2นะเพราะฉะนั้น8 5 0ก็ ดับเอาอยู่ท่านผู้ชม สูตรที่1ผ่านนะครับ ดับเอาอยู่ผ่านนะสูตรที่2ก็ดับเอาอยู่สูตรที่3ก็ดับเอาอยู่สูตรที่4ก็ดับเอาอยู่นะครับ เดี๋ยวใส่สีหน่อยนะครับจะได้จำง่ายๆดูง่ายๆ เดินดีนะท่านผู้ชมนะขอให้เขาเดินต่อนะและผมเชื่อว่าน่าจะดับเอาอยู่นะ เรามาคำนวณงวดวันที่1ตุลา2567นะท่านผู้ชม เนี่ยครับ เรามาดูสูตรที่1นะใช้ ร้อยบนบวก2คงที่ ร้อยบนก็คือ6บวก2คงที่นะครับ6บวก2ได้8ท่านผู้ชม6 7 8นะ6บวก2ได้8ดับตัวแรกดับ8สูตรแรกดับ8นะ สูตรที่2ใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ2บวก1คงที่ร้อยบนก็คือ6หน่วยล่างก็คือ7นะ7 2 14บวก1คงที่ 4บวก1ได้5อันนี้ก็ได้6นะ6บวก5ท่านผู้ชมได้1สูตรที่2ดับ1สูตรที่3ใช้ร้อยบนคูณ3บวกหน่วยล่างคูณ2บวก9คงที่ร้อยบนก็คือ6 6 3 18หน่วยล่างก็คือ7หน่วยล่างก็คือร้อยบนก็คือ6 6 2 12 6 3 18หน่วยล่างก็คือ7นะท่านผู้ชมหน่วยล่างคือ7นะ7 2 14 7 2 14บวก9คงที่9บวก4ได้3นะครับ ไอ้นี้ก็ได้8นะร้อยบน6 3 18หน่วยล่าง7 2 14บวก9 4บวก9ได้3 8 8 3ได้1ท่านผู้ชม สูตรที่3ดับ1นะท่านผู้ชมนะ สูตรที่4ใช้พันบวกร้อยบนบวก5คงที่พันก็คือ8นะท่านผู้ชมพันก็คือ8นะครับ บวกร้อยบนร้อยบนก็คือ6บวก5คงที่นะ6บวก5ได้1อันนี้ก็ได้8นะครับ8บวก1ได้9เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมดับหน่วยบน4สูตรหลักของเรางวดนี้ดับ8 1 9ท่านผู้ชม ดับ8 1 9 1นั้นดับถึง2สูตรเลยท่านผู้ชมดับ1 2สูตรนะสูตร2กับสูตร3นี่ดับ1ดับ1 8 9ดับ3ตัวท่านผู้ชม ก็ ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจมากว่าเอาอยู่ยังไงก็ดับเอาอยู่ท่านผู้ชมนะ ก็คิดว่า คงไม่น่าหลุดท่านผู้ชมนะสถิติเขาก็เดินดีอยู่แล้วทั้ง4สูตรนี่นะแล้วก็1นี่ดับถึง2สูตรท่านผู้ชมแล้วก็ดับ8 1กับ8นี่ โอ้สูตรดับอีกหลายสูตรนี่เป็นมติเอกฉันท์เลยท่านผู้ชม1กับ8นี่มายากหลักหน่วยนะท่านผู้ชมนะและก็9ก็น่าจะดับขาดอีกเช่นเคยเพราะเช่นกันเพราะฉะนั้นดับ หน่วยบน4สูตรหลักงวด1ตุลา2567ผมมั่นใจว่าดับ1 8 9เอาอยู่ท่านผู้ชมนะและเขาก็คิดว่าน่าจะดับต่อนะท่านผู้ชมก็ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ทั้ง4สูตรนี้ก็ เชื่อว่าน่าจะดับเอาอยู่แต่ถ้าชนกับเด่นท่านท่านผู้ชมนะก็ให้เลือกเด่นนะครับบางครั้งเลขดับของผมอาจจะไปเป็นเด่นของท่านก็ได้นะ เด่นของผมอาจจะไปเป็นเลขดับของท่านอย่างเงี้ยแล้วแต่แนวทางและสูตรของแต่ละท่านนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เรายึดมั่นในสูตรของเรานะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าเรามีดวงมีโชคมันก็จะมาเองแหละท่านผู้ชมนะ ก็ ชนเด่นท่านก็ให้เลือกเด่นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น ดับหน่วยบน4สูตรหลักงวด1ตุลานะดับ189ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะท่านผู้ชมนะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะท่านผู้ชมนะก็คลิปหน้าท่านผู้ชม ผมจะนำสูตร ดับร้อยบน6สูตรนะท่านผู้ชมนะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็มั่นใจเหมือนเดิมว่าดับร้อยก็น่าจะดับเอาอยู่นะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ